วันนี้มีเมนูเด็ดครับ ตัวเดียวอันเดียวหมูครับ เป็นหมูตัวเมียครับ ของหมูตัวเมียนะครับ นึกภาพให้ออกแล้วครับ ว่ามันคืออะไรครับ เพื่อนบอกอร่อยมาก ลองดูครับผม เห็นกันจะจะชัดๆครับ ศัพท์ทางการเรียกว่าพวงเยี่ยวนะครับผม จริงๆก็อวัยวะเพศของหมูตัวเมียแล้วครับ แต่เป็นยังไงติดตามรับชมครับ ต้มใส่น้ำซุปนะครับ น้ำซุปน้ำซอสที่เราปรุงกันนะครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เกลือ ซีอิ๊วนะครับ ซอสนะครับ ดับกลิ่นสักหน่อยหนึ่งจริงก็ไม่เหม็นหรอกครับผม
ต้มขายเลย
จริงเหมือนกระเพาะเลยนะครับเนี่ยว่าน่าจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันครับ ต้มไฟฟืนครับ ใช้เวลานิดนึงครับผม ปิดฝาไว้ครับ ต้มพวงเยี่ยวหมูนะครับ เป็นยังไงครับตอนนี้เคี่ยวมาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วครับ หอมมากครับผมไหนลองตักมาชิมมาดูก่อนว่าเปื่อยหรือยังครับ ต้มเปื่อยแล้วเราซอยครับ เราจะไปทำยำสูตรเหนือครับพริกลาบสูตรเหนือครับผมยำเหมือนยำเนื้อไก่นะครับผมยำจิ้นไก่ครับ รสชาติจะออกมายังไงยังไม่รู้นะครับ ต้องรอชมครับ นี่คือจิ๊มิหมูครับผม ตัวเดียวอันเดียวหมูครับของตัวเมียครับ หมูตัวเมียครับผม ศัพท์ที่เขาขายกันคือพวงเยี่ยวครับ อวัยวะเพศหมูตัวเมียนะครับ เตรียมเครื่องยำเรียบร้อยครับพริกลาบ ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดข่าหอมแดงรากผักชีครับ แล้วนี่ครับต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งผักไผ่นะครับ หอมด่วนนะครับ ผักไผ่คืออะไรผักไผ่คือผักแพรวหอมด่วนคืออะไรสะระแหน่ครับผม ไปแล้วลงมือทำยำกันครับยำจิ๊มิหมูครับผม เรามารวนผัดกับเครื่องพริกลาบนะครับ เป็นพริกลาบสูตรเหนือนะครับผม จะได้หอมๆครับ เครื่องลงไปผัดไปรวนเลยครับผม ตามด้วยพริกลาบครับ พริกลาบเนี่ยใส่พอประมาณก่อนนะครับ บางคนไม่กินเผ็ดครับ เดี๋ยวค่อยไปเติมทีหลังเอา แค่นี้ก่อนครับ มีคนไม่กินเผ็ดครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำครับ หอมมาเลยครับผมมาเติมน้ำแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ อันเนี้ยมันสุกละ หมูมันสุกแล้วครับเราแค่ ต้มอีกนิดเดียวก็พอแล้วครับผม พอได้กลิ่นตะไคร้ข่าออกใบมะกรูดออกก็พอแล้วครับ ปิดฝาไว้ครับ ใส่ผักลงได้เป็นอันเสร็จครับผม ลืมไปครับก่อนใส่ผักขาดไม่ได้เลยครับตัวเนี้ย ใส่รสดีกับผงอูมามิก่อนนะครับ ชูรสนิดหน่อยครับผม ใส่ชูรสเสร็จลงด้วยผักครับ ผักลงไปครับผม คนเลคนเลครับ พอครับเสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สได้ เสร็จแล้วครับ ยำจิ๊มิหมูครับ หรือตัวเดียวอันเดียวของหมูครับหมูตัวเมียครับผม หน้าตาสีสันก็จัดว่าน่าทานเลยละครับ อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ